กาลละครั้งหนึ่ง นานมาแล้ว ในหมู่บ้านเล็กๆ ที่ตั้งอยู่กลางทุ่งนาอันกว้างใหญ่ มีชายหนุ่มชื่อคำ เขาเป็นคนธรรมดา แต่หัวใจดี ขยัน และมีน้ำใจยิ่งนัก ทุกเช้าตรู่ เมื่อไก่ขันเรียกให้เริ่มวันใหม่ คำจะตื่นก่อนฟ้ายังไม่สว่าง อาบน้ำด้วยน้ำเย็นจากลำธาร หยิบเคียวและจอบออกไปที่นา เขาจะไถนา ปลูกข้าว ดูแลควาย และพรวนดินให้เรียบร้อย แม้จะเหน็ดเหนื่อย แต่เขากลับยิ้มได้ทุกวัน คำมีบ้านเล็กๆอยู่ริมทุ่งนา บ้านหลังนั้นเรียบง่าย แต่สะอาดเรียบร้อย มีสวนเล็กๆ ปลูกผักกินเอง และมีนกกระจิบบินว่อนอยู่รอบๆเสาเรือน วันหนึ่ง ขณะที่คำกำลังทำงานอยู่กลางทุ่ง เขาได้ยินเสียงคนร้องขอความช่วยเหลือเบาๆ ช่วยด้วย ช่วยด้วย เขารีบตามเสียงไป พบชายชราหน้าเหี่ยวย่น กำลังพยายามลากกระสอบข้าวเปลือกหนักอึ้ง แต่ขาตกหลุมเล็กอยู่กลางนา คำไม่ลังเล รีบวิ่งไปช่วยดึงชายชราออกจากหลุม แล้วช่วยยกกระสอบข้าวเปลือกขึ้นบ่า ชายชราหายใจหอบหอบ แล้วยิ้มอย่างอบอุ่น เจ้าช่วยข้าไว้ ข้าจะตอบแทนเจ้าด้วยสิ่งที่หาซื้อไม่ได้ คำยิ้ม แล้วส่ายหัว ไม่เป็นไรหรอกครับพ่อแก่ ข้าทำเพราะเห็นว่าท่านลำบาก จะให้รางวัลหรือไม่ไม่สำคัญ ชายชราพยักหน้า แล้วเอ่ยอย่างจริงจัง เจ้ามีน้ำใจ ข้าจะมอบพรให้ทุ่งนาของเจ้าอุดมสมบูรณ์ มีข้าวออกรวงเหลืองทองทุกปี ใครที่มาช่วยเหลือเจ้าจะรู้สึกดีใจ และเจ้าเองก็จะพบความสุขจากการแบ่งปัน ทันใดนั้น ชายชราก็หายตัวไป ทิ้งไว้เพียงสายลมอ่อนๆที่พัดผ่านใบข้าว วันเวลาผ่านไป ไม่ช้าไม่นาน ข้าวในนาของคำเจริญงอกงามเต็มทุ่ง รวงข้าวใหญ่ อวบอิ่ม และเหลืองอร่ามไปทั้งนา เพื่อนบ้านต่างพากันตื่นตา นาของคำเหลืองอร่ามจริงๆนะ ข้าวออกเต็มทุกแปลงเลยนะ คำเองก็ทำงานเหมือนเดิม ทุกเช้าออกไปดูแลนาข้าว แต่เขาไม่เคยโอ้อวด เขาแบ่งข้าวให้เพื่อนบ้านบ้าง บางส่วนเก็บไว้กินเองบ้าง เด็กๆที่เห็นคำช่วยเพื่อนบ้านหรือคนยากจน มักจะวิ่งไปถาม ลุงคำ ทำไมลุงไม่เอาข้าวไปขายในเมือง จะรวยกว่านี้นะ คำยิ้ม แล้วพูดเบาๆ ข้าวทองคำไม่ได้ทำให้ใจเราอบอุ่น แต่การแบ่งปันและช่วยเหลือคนอื่นทำให้เรามีความสุขจริงๆ เสียงหัวเราะของเด็กๆแผ่วเบา กลายเป็นเสียงก้องกลางทุ่งนา เหมือนความสุขของนายคำกระจายไปทั่ว ตั้งแต่วันนั้นมา คำถูกเรียกว่าเศรษฐีบ้านนา ไม่ใช่เพราะเขามีเงินมากมาย แต่เพราะเขามีน้ำใจที่อุดมสมบูรณ์กว่าข้าวในนา และนี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวแห่งความสุข ความอุดมสมบูรณ์ และหัวใจที่ยิ่งใหญ่ของชายหนุ่มคนหนึ่งกลางทุ่งนา
เมื่อข้าวในนาของคำออกรวงเหลืองทองเต็มทุ่ง เขาไม่ได้เก็บไว้เพียงเพื่อความร่ำรวย แต่แบ่งปันให้เพื่อนบ้านและผู้คนที่ลำบาก ทุกเช้าคำจะใส่กระสอบข้าวลงรถเล็กๆ แล้วเดินไปตามบ้านเพื่อนบ้านที่ยากจน บางบ้านมีเด็กเล็ก และผู้เฒ่าผู้แก่ บางบ้านแม่ม่ายที่ทำงานหนักแต่ไม่มีข้าวอิ่ม พอคำไปถึง ทุกคนต่างยิ้ม และก้มกราบขอบคุณ เด็กๆวิ่งเข้ามาโอบเอวคำและถามอย่างตื่นเต้น ลุงคำ วันนี้เราจะได้กินข้าวอร่อยๆใช่ไหมครับ คำยิ้มแล้วพูดเบาๆว่า ใช่ลูกเอ๋ย แต่ข้าวนี้ไม่ใช่ของเราเพียงอย่างเดียว ความสุขเกิดจากการแบ่งปันจึงมีคุณค่าที่แท้จริง นอกจากแบ่งข้าว คำยังช่วยสอนชาวบ้านเกี่ยวกับการปลูกข้าวและดูแลนาให้ดี เขาแนะนำว่าต้องคอยถอนหญ้า ใส่ปุ๋ยธรรมชาติ และคอยสังเกตรวงข้าวที่เริ่มเหลือง ด้วยความขยันและน้ำใจของคำ ชาวบ้านเริ่มทำตาม ทำให้หมู่บ้านแห่งนี้กลายเป็นหมู่บ้านตัวอย่าง ข้าวอุดมสมบูรณ์ทุกปี แต่ก็มีบางคนเริ่มอิจฉา โดยเฉพาะนายบุญเลิศ เพื่อนบ้าน ที่อยากร่ำรวยเหมือนคำ แต่ไม่เคยแบ่งปันใคร วันๆเอาแต่คิดหาทางแข่งขัน และดูถูกคนอื่น วันหนึ่ง นายบุญเลิศแอบเข้ามาดูนาของคำ ทำไมข้าวมันออกดีอย่างนี้ ทำไมคนถึงรักเขามากกว่าฉันน่ะ เขาเริ่มเก็บความอิจฉาไว้ในใจ แต่คำไม่ได้สนใจ เขายังคงยิ้มให้ทุกคน และสอนลูกๆของเขาให้มีน้ำใจ ลูกชายของคำ ชื่อ หนุ่มพลาย เริ่มช่วยพ่อดูแลนา และเรียนรู้ว่าความสุขไม่ได้อยู่ที่เงินทอง แต่เกิดจากการช่วยเหลือ และเห็นคนอื่นมีความสุข ลูกสาว น้องแก้ว ก็นำผักและผลไม้จากสวน มาช่วยแบ่งปันกับเพื่อนบ้านที่ลำบาก คำพูดที่พ่อสอนลูกอยู่เสมอคือ ลูกเอ๋ย ความสุขของเราเกิดจากการเห็นคนอื่นมีรอยยิ้ม เงินทองซื้อได้แค่ของกินของใช้ แต่หัวใจและความรักไม่สามารถซื้อได้ ทุกเย็นหลังจากทำงานหนักเสร็จ คำและครอบครัวจะนั่งรอบกองไฟ พูดคุยถึงเรื่องราวในวันนั้น เด็กๆเล่าเรื่องตลก ชาวบ้านเล่าความสุข และเสียงหัวเราะก้องไปทั่วบ้านไม้เล็กๆ แม้จะมีคนอิจฉาอยู่บ้าง แต่ความดีและน้ำใจของคำทำให้หมู่บ้านเต็มไปด้วยความรัก และทุกคนรู้สึกอบอุ่นใจ ข้าวทองคำไม่ได้ทำให้คำร่ำรวยที่สุด แต่น้ำใจและความสุขที่เขามอบให้ผู้อื่นทำให้เขากลายเป็นเศรษฐีที่แท้จริง และนี่คือบทเรียนที่คำอยากให้ลูกๆจำตลอดชีวิตว่า ความรวยที่แท้จริง ไม่ใช่เงิน แต่คือหัวใจที่มีน้ำใจ
ถึงวันงานบุญบั้งไฟของหมู่บ้าน หมู่บ้านคึกคักเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและความสนุกสนาน ชาวบ้านทุกคนเตรียมของ เตรียมอาหาร และแต่งตัวชุดพื้นเมืองสวยงาม เด็กๆวิ่งเล่นด้วยความตื่นเต้น คำและครอบครัวก็ไม่ยอมน้อยหน้า พ่อคำเตรียมข้าวสารหลายกระสอบสำหรับแจกให้ชาวบ้าน และทำอาหารพื้นบ้านเล็กๆน้อยๆ ให้ทุกคนกินก่อนงานเริ่ม แม่สายภรรยาของคำ คอยดูแลจัดเตรียมอาหาร น้ำดื่ม และขนมพื้นบ้านให้พร้อม เธอยิ้มแย้มตลอดเวลา และพูดคุยกับทุกคนด้วยความอบอุ่น ทำให้ทุกคนรู้สึกเหมือนอยู่บ้านตัวเอง ลูกชายหนุ่มพลายรับหน้าที่ช่วยพ่อเตรียมบั้งไฟ และคอยช่วยแจกข้าวสารให้ผู้มางาน ลูกสาวน้องแก้ว คอยประดับประดาลานวัดด้วยผ้าสีสวย ดอกไม้ และโคมไฟ ทำให้บรรยากาศเต็มไปด้วยความสนุกสนานและอบอุ่น เมื่อถึงเวลา งานบุญเริ่มขึ้นด้วยการตั้งขบวนบั้งไฟ และการฟ้อนรำพื้นบ้าน ชาวบ้านทุกคนร่วมมือกัน จังหวะกลองยาวและเสียงพิณดังก้องไปทั่วลานวัด เด็กๆวิ่งไปรอบลาน ตื่นเต้นกับเสียงดนตรีและแสงไฟ หนุ่มพลายได้โชว์ฝีมือการร้องหมอลำเสียงกังวาน จนทุกคนปรบมือกึกก้อง ชาวบ้านบางคนถึงกับน้ำตาไหลด้วยความปลื้มปิติ ขณะที่งานดำเนินไป คำก็เดินตรวจเยี่ยมชาวบ้านที่มาช่วยงาน แจกข้าวสาร แจกขนม และพูดคุยกับทุกคนอย่างเป็นกันเอง ผู้เฒ่าผู้ใหญ่ยิ้ม และพูดเบาๆว่า ครอบครัวนี้ใจดีเหลือเกิน พวกเขาไม่เพียงรวยข้าว แต่รวยน้ำใจจริงๆ เด็กๆที่มาช่วยงาน ต่างวิ่งเข้ามาหาคำและครอบครัว เล่นเกมพื้นบ้าน และขอให้คำสอนเรื่องการปลูกข้าวและความดี ค่ำวันนั้น เมื่อบั้งไฟจุดขึ้นฟ้า แสงไฟสว่างไสวพุ่งขึ้นสูง แสดงถึงความหวังและความสุขของคนทั้งหมู่บ้าน คำและครอบครัวนั่งดูบั้งไฟที่ลอยขึ้นฟ้า มือของเขากำมือแม่สาย และมองลูกๆที่ยิ้มร่าอยู่รอบๆ พวกเขารู้สึกอบอุ่นหัวใจ คำพูดของพ่อคำยังคงก้องอยู่ในใจลูกๆ ลูกเอ๋ย ความสุขไม่ได้อยู่ที่เงินทอง แต่เกิดจากการที่เราได้เห็นรอยยิ้ม และความสุขของคนรอบข้าง และค่ำคืนนั้น เสียงหัวเราะของเด็กๆ เสียงขอบคุณของชาวบ้าน และแสงไฟจากบั้งไฟ ทำให้หมู่บ้านแห่งนี้ อบอวลไปด้วยความสุขที่แท้จริง
หลายปีผ่านไป หมู่บ้านเริ่มมีความสุขและความเจริญมากขึ้น ข้าวในนาของคำอุดมสมบูรณ์ทุกปี ผู้คนมองคำด้วยความชื่นชมและรักใคร่ แต่ก็ยังมีบางคนที่อิจฉา โดยเฉพาะนายบุญเลิศ เพื่อนบ้านอีกคน เขาเคยคิดว่าตัวเองขยันเหมือนคำ แต่ไม่เคยแบ่งปันใคร วันๆเอาแต่แข่งขันและอิจฉาความสุขของคำ วันหนึ่ง หลังจากที่งานบุญบั้งไฟจบลง นายบุญเลิศคิดแผงไม่ดี เขาเดินลับๆมาที่นาของคำในตอนกลางคืน พร้อมควายสองตัวและอาหารล่อ เพื่อปล่อยให้ควายมากินต้นข้าวทั้งหมด เขาแอบยืนมองด้วยความตื่นเต้น แต่ทันใดนั้น ทุ่งนาก็เกิดลมพัดแรงและแสงสว่างวาบขึ้น กลางทุ่งปรากฏร่างชายชราที่คำเคยช่วยไว้ ชายชราพูดด้วยเสียงดัง ฟังแล้วมีพลัง น้อมใจและความดีของคำคุ้มครองเขาอยู่ เจ้าอย่าอิจฉา แต่จงขยันและทำดีด้วยใจ ควายของนายบุญเลิศตกใจ รีบวิ่งกลับไปทางเดิม ต้นข้าวของคำไม่ได้รับความเสียหายแม้แต่น้อย นายบุญเลิศตกใจมาก หัวใจเริ่มสั่น และรู้สึกละอาย เขานั่งลงกลางทุ่งน้ำตาซึม เพราะเพิ่งรู้ว่าความอิจฉาและความโลภไม่ได้ทำให้เขารวยขึ้น ในเช้าวันรุ่งขึ้น เขามาหาคำด้วยท่าทางอายและพนมมือ ขออภัยนะคำ ข้าเคยอิจฉาและคิดไม่ดี แต่ตอนนี้ข้ารู้แล้ว ความสุขไม่ใช่เงินทอง แต่คือหัวใจที่มีน้ำใจ คำยิ้มและเอื้อมมือไปตบไหล่นายบุญเลิศเบาๆ คนเราผิดพลาดได้เสมอ ถ้าเจ้าอยากเริ่มทำดีตั้งแต่วันนี้ก็ไม่สายหรอก ตั้งแต่วันนั้นนายบุญเลิศเปลี่ยนเป็นคนใหม่ เขามาช่วยเหลืองานหมู่บ้าน ช่วยชาวบ้านปลูกข้าว และกลายเป็นเพื่อนแท้ของคำ ชาวบ้านที่เคยเห็นความอิจฉาและความเกลียดชัง ก็ต่างประทับใจความเปลี่ยนแปลงนี้ คำสอนลูกๆของเขาว่า ลูกเอ๋ย อย่าตัดสินใครจากสิ่งที่เห็น แต่จงมองใจของเขาและให้โอกาสเสมอ เพราะคนที่ทำผิดสามารถกลับตัวได้เสมอ ค่ำคืนนั้นครอบครัวของคำและแม้แต่นายบุญเลิศก็ได้นั่งรอบกองไฟ ฟังเสียงกิ่งไม้แกว่งไหว เสียงกบร้อง เสียงนกหลับในทุ่งนา และเสียงหัวเราะของเด็กๆ ทุ่งนาของคำยังคงเหลืองอร่าม ส่องประกายเป็นทองยามเช้า และน้ำใจของเขาก็ปกป้องทุกคนเหมือนแสงแดดที่อบอุ่น
หลายปีผ่านไป คำและครอบครัวยังคงใช้ชีวิตอยู่ในบ้านไม้เล็กๆ ริมทุ่งนา ข้าวในนาอุดมสมบูรณ์ทุกปี และหมู่บ้านเต็มไปด้วยความสุขและความสงบ คำไม่ได้รวยด้วยเงินทอง แต่รวยด้วยน้ำใจและความรักของผู้คนรอบตัว ทุกเช้า เขาตื่นขึ้นพร้อมกับเสียงไก่ขัน เสียงนกร้อง และสายลมที่พัดผ่านใบข้าว เขาและครอบครัวออกไปดูแลนา ปลูกผัก เลี้ยงสัตว์ และสอนลูกๆให้รู้จักการแบ่งปันและความขยัน ลูกชายหนุ่มพลาย เริ่มช่วยงานนาอย่างชำนาญ และช่วยชาวบ้านเมื่อมีปัญหา ลูกสาวน้องแก้ว คอยดูแลเพื่อนบ้าน แจกอาหาร และช่วยสอนเด็กๆให้รู้จักความดี แม้วันหนึ่งจะมีปัญหาเล็กๆเกิดขึ้น เช่น ควายหลุด หรือฝนตกหนัก คำและครอบครัวก็สามารถแก้ไขได้ด้วยความร่วมมือและหัวใจที่ไม่ย่อท้อ เพื่อนบ้านที่เคยอิจฉา เริ่มเข้าใจคำและน้ำใจของเขา กลายเป็นมิตรแท้ และช่วยเหลืองานหมู่บ้าน ชาวบ้านทุกคนต่างยิ้มแย้มและขอบคุณคำ ไม่ใช่เพราะเขารวย แต่เพราะเขาแบ่งปันและใส่ใจคนอื่น วันหนึ่ง มีคนถามคำว่า คำเอ้ย ทำไมเจ้าถึงไม่ไปขายข้าวในเมือง จะได้เงินมากมายและร่ำรวยกว่านี้นะ คำยิ้มและพูดอย่างสงบ รวยเงินทองอาจทำให้มีของกินของใช้มาก แต่ความสุขแท้จริงอยู่ที่การได้เห็นคนอื่นยิ้ม การช่วยเหลือผู้อื่น และครอบครัวที่อบอุ่น เด็กๆ และลูกหลานฟังคำพูดแล้วพยักหน้า เพราะเขาเรียนรู้ว่าความร่ำรวยที่แท้จริง ไม่ใช่กองเงิน แต่คือหัวใจที่มีน้ำใจ และครอบครัวที่อบอุ่น ค่ำวันหนึ่ง คำ ครอบครัว และเพื่อนบ้าน มานั่งรอบกองไฟใต้ท้องฟ้าเต็มไปด้วยดวงดาว เสียงกบร้อง เสียงแมลงกลางทุ่ง และสายลมเย็นๆ ทุกคนหัวเราะ เล่นเกมพื้นบ้าน เล่าเรื่องสนุกสนุกให้กันฟัง คำ มองลูกๆ และพูดเบาๆว่า ความสุขที่แท้จริง คือการได้อยู่กับคนที่เรารัก และทำให้คนรอบข้างมีความสุข เสียงหัวเราะ เสียงขอบคุณ และความอบอุ่นของชาวบ้าน ทำให้ทุ่งนาของคำไม่เพียงเหลืองทองจากข้าว แต่เปล่งประกายด้วย น้ำใจและความดี และตั้งแต่นั้นมา คำก็กลายเป็นเศรษฐีบ้านนาจริงๆ ไม่ใช่เพราะเงินทอง แต่เพราะเขามีหัวใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในหมู่บ้าน เรื่องราวของคำสอนให้ทุกคนรู้ว่า ความร่ำรวยที่แท้จริง คือการแบ่งปัน การช่วยเหลือ และครอบครัวที่อบอุ่น ทุ่งนากลางหมู่บ้าน ยังคงเหลืองอร่าม และหัวใจของคำยังคงอบอุ่นเหมือนแสงแดดที่ส่องทั่วทุ่งนาตลอดกาล